สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับพี่เอ Art and Play เป็นเรื่องเป็นเรื่องค่ะ วันนี้พี่เอจะมาเล่าถึงตัวละครหลักๆใน Skibidi Wars ของ Virlance ใน EP ที่ 2 กันค่ะ พิงไตเอเดียนถ้าปรากฏตัวออกมาในตอนที่ 96 สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นผู้หญิง เนื่องจากเป็นสีชมพู และได้รับการยืนยันจาก Virlance แล้ว พิงไตเอเดียนเป็นหนึ่งในสองไตรเอเดียนที่มายังโลก ร่วมกับออเรนไตรเอเดียน เพื่อตอบรับสัญญาณของไตรไททัน นี่คือเครื่องจักรกลที่ดุดันและทรงพลังที่สุดในซีรีส์นี้ โดยมีความสามารถลึกลับหลายประการ เธอยังมีปีกโฮโลแกรมที่คล้ายกันกับไตรไททัน และมีแกนสีชมพูด้วย เธอมีหนามแหลม3อันบนหลังของเธอ ร่างกายของเธอมีแผ่นเกราะและผิวหนังที่มีเส้นเลือดสีชมพูไหลผ่าน ต่างจากออเรนไตรเอเดียน ตรงที่เธอไม่ปล่อยพลังงานจากช่องระบายอากาศบนไหล่ของเธอ แต่มีปีกโฮโลวิงเล็กๆอีกคู่ อยู่บนแกนกลางของเธอ เธอมีความสามารถและมีพลังงานมหาศาลอีกด้วย การต่อสู้และความสามารถ เธอมีขนาดมหึมา สามารถแยกศัตรูออกเป็นชิ้นๆได้ เธอยังสามารถโจมตีศัตรูด้วยความเร็วสูงเพื่อกำจัดพวกมัน นอกจากนี้ เธอยังสามารถควบคุมจิตของศัตรูได้ ศัตรูที่ถูกครอบงำทั้งหมด จะดำเนินการตามคำสั่งของเธอ โดยจะสั่งให้มันหันมาโจมตีพวกกันเองได้ ดวงตาของผู้ถูกครอบงำจะเรืองแสงเป็นสีชมพู ออเรนไตเอเดียนเขาปรากฏตัวออกมาในตอนที่ 96 ออเรนไตเอเดียนเป็นหนึ่งในสองไตรเอเดียนที่มายังโลกร่วมกับพิงไตรเอเดียน เพื่อตอบรับสัญญาณของไตรไททัน เขามีโฮโลแกรมปีกที่คล้ายกับไตรไททันและมีแกนสีส้ม เขามีช่องระบายพลังงานคู่หนึ่งบนไหล่ ซึ่งปล่อยพลังงานสีส้มที่ลุกเป็นไฟได้ เขามีหนามแหลมขนาดใหญ่ที่หลัง และมีหนามด้านข้างที่เล็กกว่าอีก2อัน มีเส้นสีส้มที่ไหลผ่านร่างกายของเขา เขายังมีแผ่นเกราะหลายแผ่น ศีรษะของเขากว้างและกระทัดรัด โดยมีปีกสองข้างที่เผยให้เห็นปากของเขาใต้ตา การต่อสู้และความสามารถ เขามีความสามารถสูงพิเศษที่เขาสามารถใช้เพื่อพุ่งชนศัตรู ซึ่งมีผลการทำลายล้างที่ทรงพลัง คล้ายกับไตรไททัน ความเร็วนี้ยังสามารถใช้เพื่อเดินทางข้ามจักรวาลได้ เขาสามารถฟาดหมัดลงบนพื้นได้ ซึ่งจะทำให้น้ำแหลมพุ่งออกมา และทำลายเป้าหมายภาคพื้นดินที่อยู่ใกล้เคียงทั้งหมด เมลแวร์เขาปรากฏตัวออกมาในตอนที่ 90 รูปร่างและลักษณะของเขา เขาสวมหน้ากากที่ดูคล้ายกับ Toilet Emperor แต่มันเป็นสีเหลืองและมีตาเพียงดวงเดียว อยู่ตรงกลางใบหน้า มือขวาของเขาถูกแทนที่ด้วยปืนแรงโน้มถ่วงที่มาจากซีรีส์ Half-Life และด้านหลังของเขาดูเหมือนจะมีปืนแรงโน้มถ่วงสองกระบอกอยู่ด้วย โดยรวมแล้วรูปลักษณ์ภายนอกจะคล้ายกับ Toilet Emperor การต่อสู้และความสามารถ เมลแวร์จะใช้ปืนแรงโน้มถ่วง สามารถจับศัตรูขึ้นมาได้ โดยไม่ต้องมีการสัมผัสทางกายภาพ และสามารถบดขยี้พวกมันได้อย่างง่ายๆ พฤติกรรมของเขาเป็นคนโหดเหี้ยมโดยธรรมชาติ เพราะเขาฆ่านักวิทยาศาสตร์ และคนงานอย่างไร้ความปราณี ส่วนใหญ่แล้วเขาดูเหมือนไม่สนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว แต่เขาเชื่อฟังทุกคำพูดของจักรพรรดิด้วยศักดิ์ศรีและความกตัญญู Elite Camera Guy รูปร่างและลักษณะของเขาคือ Elite Camera Guy มีรูปร่างหน้าตาเป็นชุดเกราะสีดำล้วน และกางเกงสีดำล้วน ซึ่งคล้ายกับ Titan Cameraman แต่มีหัวแสงสีส้ม และถือปืนไรเฟิลซุ่มยิง การต่อสู้และความสามารถ Elite Camera Guy ใช้ปืน sniper rifle ซุ่มยิง ซึ่งสามารถสร้างความเสียหายสูงให้กับห้องน้ำแบบ Skibidi ได้ Elite Camera Guy เป็นเครื่องจักรกลประเภทหนึ่งที่ปกป้องหน่วยควบคุมไตรไททัน ซึ่งยืนอยู่บนประตูพร้อมกับปืนไรเฟิล วิธีการโจมตีของเขาสามารถบดขยี้ ขว้างปา ต่อยเตะ และใช้ปืน sniper rifle ซุ่มยิง Clown Skibidi Toilet เป็นตัวละครที่ปรากฏในกลุ่ม Skibidi Toilet ในตอนที่ 86 มันเป็นหนึ่งในเพื่อนของโทสุขภัณฑ์พลเชื่อม และสามารถช่วยในเรื่องงานที่หลากหลาย มันสามารถแทงคู่ต่อสู้คนใดก็ได้ แม้ว่าการโจมตีของมันจะมีผลกับเครื่องจักรที่มีขนาดเล็กเท่านั้นก็ตาม รูปร่างและลักษณะของเขาคือ มีล้อติดตั้งไว้ที่ด้านล่างของโถสุขภัณฑ์เพื่อช่วยให้เคลื่อนที่ได้รวดเร็ว และเร็วกว่าโถสุขภัณฑ์ทั่วไป นอกจากนี้ยังติดตั้งกรงเล็บคล้ายกับห้องน้ำนักวิทยาศาสตร์ เขาใส่หน้ากากนิรภัยสำหรับเครื่องพ่นไฟเชื่อม และสวมหมวก โลหะ เพื่อป้องกันตัวเองจากความเสียหาย การต่อสู้และความสามารถของ Cloud Skibidi Toilet สามารถเคลื่อนที่ได้เร็ว และดึงโลหะป้องกันของคู่ต่อสู้ให้หลุดออกมาได้ และสามารถแทงคู่ต่อสู้ได้ นอกจากนี้เขายังเป็นหนึ่งใน Skibidi Toilet แรกๆ ที่มีกรงเล็บคล้ายกับ Scientist Toilet Psycho Flamethrower เป็นหน่วยหนึ่งของฝ่าย Skibidi Toilet ความสามารถของมันคือการพ่นไฟออกจากปาก ปรากฏตัวใน The Skibidi Wars ในตอนที่ 51 การต่อสู้และความสามารถของ Psycho Skibidi Toilet มีวิธีการโจมตีหลัก2วิธีประกอบด้วย เครื่องพ่นไฟกับตาพลาสมา เครื่องพ่นไฟ Psycho Flamethrower สามารถโจมตีได้โดยการพ่นไฟออกจากปากของมัน ไม่ทราบแน่ชัดว่าเขาพ่นไฟได้สำเร็จได้อย่างไร แต่เป็นที่ชัดเจนว่าเครื่องพ่นไฟในปากของเขาที่ล้อมรอบด้วยอุปกรณ์ทรงกลม ช่วยเขาในการทำเช่นนั้น ไฟที่พ่นโดยเครื่องพ่นไฟของ Psycho Skibidi Toilet นั้น มีพลังมากอย่างไม่น่าเชื่อ และสามารถพ่นไฟได้เป็นระยะเวลานานเป็นพิเศษ ความสามารถอีกอย่างหนึ่งของ Psycho Flamethrower Toilet คือ ดวงตาพลาสมาสีแดง เขาสามารถยิงแสงพลังงานสีแดงขนาดใหญ่ออกจากดวงตาของเขาได้ ซึ่งสามารถสร้างความเสียหายอย่างบ้าคลั่ง เมื่อเขากำลังจะปล่อยแสงพลาสมาออกจากดวงตา พวกมันก็จะเริ่มเรืองแสงสีแดง พฤติกรรมของ Psycho Flamethrower Skibidi Toilet นั้น โหดเหี้ยมอย่างยิ่งในสนามรบ และไม่ลังเลเลยที่จะโจมตีศัตรู เช่นเดียวกับห้องน้ำ Skibidi ตัวอื่นๆทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีความกล้าหาญอย่างเหลือเชื่อ เมื่อกล้าที่จะต่อสู้กับ Titan Camera ในขณะที่ตัวเองกำลังจะเสียชีวิต Phantom Toilet เป็นตัวศัตรูหลักในซีรีส์ The Skibidi Wars เธอเป็นโถสุขภัณฑ์ขนาดกลางที่มีความสามารถอันทรงพลัง รูปร่างและลักษณะของ Phantom Toilet เป็นห้องน้ำผีดูน่าสงสัย คล้ายกับเด็กผีใน Five Nights at Freddy's แต่เขามีโถสุขภัณฑ์สีเทาดำ พฤติกรรมของแฟนทอมมีลักษณะเฉพาะที่ชัดเจนหลายประการ เธอชอบสร้างความสับสน และสร้างความหวาดกลัวให้กับคู่ต่อสู้ของเธอก่อนที่จะโจมตีพวกเขา ดังที่แสดงในตอนที่ 66 ซึ่งเธอหายตัวไปในทันที หลังจากที่ตากล้อง POV เข้าใกล้ และในตอนที่ 69 ซึ่งเธอ teleport ไปข้าง TV Woman และ POV Cameraman เพื่อพยายามข่มขู่พวกเขาทั้งสองก่อนที่จะหลบหนี นอกจากนี้เธอยังสนุกกับการเยาะเย้ยและแสร้งทำไปโจมตีบางอย่าง เพราะมันแสร้งทำเป็นมึนงงอยู่ครู่หนึ่ง ทุกครั้งที่ทีวีแมนพยายามใช้ลำแสงโจมตีเธอ การต่อสู้และความสามารถของ Phantom Toilet มีความสามารถอันทรงพลังมากมายอย่างเช่น การบิน มีความสามารถในการบินแบบอิสระ โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริม เช่น เครื่องบินไอพ่น หรือปีกเฮลิคอปเตอร์ นอกจากนี้ Phantom Toilet สามารถหายไปและปรากฏขึ้นอีกครั้งได้ทุกที่ที่ต้องการ เธอใช้ความสามารถนี้ให้เป็นประโยชน์ในการซุ่มโจมตีศัตรูและหลบหนีอันตราย และยังมีลำแสงแห่งจิตวิญญาณที่ทำให้ Phantom Toilet สามารถทำลายเครื่องจักรกลที่ทรงพลังได้ Peg Toilet ภาพรวมของ Peg Toilet เข้าปรากฏตัวในตอนที่ 90 และเผาชักโครกเลือดไฟฟ้าอย่างรวดเร็ว บ่งบอกว่าเขาสังเกตเห็น New Rolling Dark จากที่ไกลแล้ว มันเป็นส้วมที่ฉลาดและมีไหวพริบ ที่ประสบความสำเร็จในการติดเชื้อโซนาไททัน ด้วยความช่วยเหลือของ Phantom Toilet รูปร่างของเขาดูเหมือนไอคอนที่มีชื่อเสียงมากที่เรียกว่า SCP-049 หรือที่รู้จักกันในชื่อหมออีกา โดยมีสัญลักษณ์อันตรายอยู่ที่ส่วนหน้าของเขา ด้านซ้ายและด้านขวาของช่อง มีป้อมปืนพ่นไฟอยู่สองป้อม เขามีกรงเล็บกลหลายอันซึ่งดูเป็นอาวุธที่น่าเกรงขาม การต่อสู้ด้วยความสามารถ มันสามารถยิงเปลวไฟจากอาวุธทั้งสอง และเผาเป้าหมายขนาดเล็กได้ทันที และยังมีกรงเล็บกลที่สามารถใช้แทงศัตรู หรือแม้แต่จับพวกมันได้ นอกจากนี้ Peg Toilet สามารถ teleport ได้อย่างเร็วมาก Jetpack Welder Skibidi Toilet ภาพรวมของ Jetpack Welder Skibidi Toilet เป็นโถสุขภัณฑ์มินิ Skibidi ที่เปิดตัวในตอนที่ 86 เท่านั้น มีการเห็นว่ามีการบุกรุกสำนักงานใหญ่ของ The Alliance พร้อมกับห้องน้ำ Cloud Skibidi จากนั้นพวกเขาก็พบกับ New Rolling Skibidi Toilet แต่ถูก New Rolling Skibidi Toilet หลอก โดยคิดว่าประตูที่เขาบอกนั้นจะนำพาพวกเขาไปยังตำแหน่ง G Toilet รูปร่างและลักษณะของ Jetpack Welder Skibidi Toilet ประกอบด้วย โถสุขภัณฑ์สีเทา ชุด Jetpack เครื่องพ่นไฟสำหรับการเชื่อมสองเครื่อง แว่นกันแดด และหน้ากากนิรภัยสำหรับเครื่องพ่นไฟสำหรับการเชื่อม การต่อสู้ด้วยความสามารถ สามารถเปิดใช้เครื่องพ่นไฟเชื่อมได้ โดยการเปิดใช้งานเครื่องพ่นไฟสำหรับการเชื่อม และใช้สิ่งที่เป็นโลหะขวางทาง จะกระตุ้นให้เครื่องพ่นไฟเชื่อมละลาย Last School Strider Skibidi Toilet เป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ที่ตายแล้ว ฟื้นคืนชีพโดย Toilet Necromancer ที่ช่วยเหลือเขาในการต่อสู้ รูปร่างของ Last School Strider Skibidi Toilet เป็นหัวกะโหลกศีรษะมนุษย์ โดยมีกระดูกสันหลังเชื่อมโยงเข้ากับส้วมสีเทาขนาดใหญ่ Last School Strider Skibidi Toilet แต่ละห้องจะมีอวัยวะสามส่วนติดอยู่กับโถชักโครก ซึ่งสามารถใช้เพื่อเคลื่อนที่ไปรอบๆ และสันนิษฐานว่าปีนกำแพงได้ ความสามารถของ Last School Strider Skibidi Toilet คือการกัด สันนิษฐานได้ว่าส้วม Last School Strider Skibidi ก็เหมือนกับห้องน้ำอื่นๆ ส่วนใหญ่ในซีรีส์นี้ก็สามารถกัดคู่ต่อสู้โดยใช้ปาก เพื่อสร้างความเสียหาย การโขกศีรษะในทำนองเดียวกันสันนิษฐานได้ว่าโถสุขภัณฑ์ Last Good Strider Skibidi สามารถใช้หัวเพื่อโจมตีคู่ต่อสู้ สร้างความเสียหายอาจทำให้พวกเขามึนงงได้ การแทงสรุปได้ว่าขาอันแหลมคมของส้วม Last Good Strider Skibidi สามารถใช้เป็นดาบประเภทต่างๆ เพื่อพุ่งเข้าใส่คู่ศัตรูที่มีขนาดเล็กกว่าและสร้างความเสียหายให้กับพวกมัน และนี่ก็คือเรื่องราวของตัวละครหลักๆใน Skibidi Wars ของ Virlance พวกคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิป อย่าลืมชมว่า fan art ที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะสวยและก็เท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย